เน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอลเพื่อนชาวกีฬามาเบ็ดคนนะผมวันนี้เราก็พบกับคลิปสุ่ม skin ที่ห่างหายไปนานมากนะผมในเดือนนี้อัปเดตนี้เนาะก็มี skin มาใหม่2 skin เป็น skin ของปวยเล้ง1 skin เป็น skin ระดับ super epic กับ skin ของดรโบน1 skin เป็น skin ระดับ epic นะครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่า เราจะได้ skin ใหม่ไหมนะครับอ่ะโอเคเราตัดกันไปที่หน้าสุ่ม skin แล้วก็อย่างที่เห็นนะผมเติมไอแพ็กเกจไปเนาะก็จะมีตั๋วสุ่ม skin ทั้งหมด5ตั๋วนะผมแล้วก็ลูกบาศก์อีก 10,000 ลูกเนาะ แล้วก็ในแพ็กเกจที่ผมเติมเนี่ยมันมีตั๋วสุ่ม skin เยลลี่มาอีก1แพ็คนะผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดสุ่ม skin เยลลี่สักให้หมดไปเลยละกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิด skin เยลลี่ก่อนละกันเพราะว่า skin เยลลี่มันเกลือง่ายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเปิด skin เยลลี่ก่อนละกันนะฮะอันนี้ผมไม่ค่อยแคร์เรื่องเยลลี่เท่าไหร่นะก็ตอนนี้ผมสะสม point เพื่อไปแลก skin นีออนมากกว่านะผมคืออะผมอะ ขอแค่มันเป็น skin เยลลี่เก่าก็พอโอ้โหออก epic อันเดียว สวยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะสวยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยดวงเรามันก็สวยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยไม่แน่มันอาจจะแบบ ดวงเราอาจจะซวยในการเปิด skin เยลลี่แต่มันอาจจะดีในการเปิด skin คุกกี้ก็ได้ไง โอ้โหฟ้ามาเชียตัวฟ้ามาเชียนะหนู เฮ้ย <laughs> แค่นี้ก็รู้สึกเกลือแล้วนะแค่นี้ความเค็มแบบแค่นี้ความโซเดียมมันก็เริ่มแบบ ไหลซ่านเข้ามาแล้วนะฮะ เยลลี่หมีทำไมไม่เป็นเซตนีออนนะจะได้ประหยัดขึ้นด้วย ฟ้าอีกละ นี่มันวันอะไรเนี่ยวันฟ้าแห่งชาติเหรอฮะนี่มันแบบเราแบบซวยมากเลยเนี่ย โอ้ยซวยจัดเลยเค็มปิดเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าผมอะพอแลกนีออนยังรู้สึกว่ามันจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ผมเหลืออยู่3อันอะ หมีลุง300โอ้ยังไม่พอนะฮะโอ้ไข่นิดเดียวเองนะ ไข่ อีก26อันเองไข่26ก็จะได้ครบเสร็จละแต่ว่าอ่ะช่างมันนะผมเดี๋ยวผมค่อยไปหาหลังมาอีกทีก็ได้ เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดก็ได้เรามาเปิด skin เซตใหม่กันดีกว่านะก็ผมจะเน้นเปิดไปที่ตู้ใหม่นะเพราะว่าตอนนี้ดาวผมพอที่จะแลกดอกบัวได้ละผมก็เลยไม่แคร์ดอกบัวมากนะผมจะแคร์ไปที่ตัวใหม่มากกว่าเนาะเพราะว่าถ้าได้มามันก็ช่วยประหยัดงบไง อ่ะลองดูกันนะฮะ โอ้สตรอเบอรี่มา ขอเป็นแบบไฟลุกเลยได้ไหม roll แรกมาก็ไฟลุกเลย ไม่ลุกนะถ้ามาเป็นหน้าตู้ถ้ามันเป็นแบบ หีบสวยๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสออกมาเป็น epic นะ แต่ถ้ามันเป็นหีบฟ้าก็ <laughs> ถ้ามันเป็นหีบแบบนี้ อ่ะหีบแบบนี้ก็คือ rare นะฮะ ได้อย่างมากก็ rare นะ ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ถือว่าสะสมดาวนะ แต่ก็นั่นแหละ มันก็อยากได้ skin สวยๆแบบใหม่ๆบ้างอะ่ะ คือไม่ได้อุตส่าห์ไม่เปิดมาเป็นเดือนแล้วนะ คือจริงๆอะผมก็เปิดเรื่อยๆนะ แต่ว่าผมเปิดทีละแบบ roll อะไรเงี้ย คือจะมานั่งทำคลิปเปิดทีละ roll มันก็ใช่เรื่องไง ก็เลยอะ เติมแพ็คแล้วก็มาเปิดทีเดียวเลย จริงผมเปิดไปหลาย roll อยู่นะ ก่อนหน้านี้ก็เปิดได้สละมานะตัวหนึ่งเนาะ นอกนั้นก็คือห่วยแต่โอ้ ไฟมาแล้วเว้ย ทักปุ๊บมาเลย อย่างนี้ป่วยเล็กมันต้องมาแล้วป่ะ เนี่ยเชียร์ลีดเดอร์มาด้วย skin ใหม่มันต้องมาแล้ว ถ้า skin ใหม่มันไม่มามันเกินไปแล้ว เพราะว่า นี่คือแบบไม่ได้เปิด skin มาเป็นเดือนแล้ว มันต้องอวยแล้วป่ะ อ่ะโอเค simple simple มาก่อนนะฮะ สีแดงป่วยเล้ง และ <laughs> ได้แล้วเว้ย ไม่เกลือแล้วไม่เกลือละเดี๋ยวรอบนี้คือไม่เกลือแล้วนะถ้าเติมแล้วได้ skin ใหม่คือไม่เกลือละ เค สุดจัด เค ออก2ตัวใน roll เดียวอะครับโอ้โหเอาดิโอ้ตอนแรกว่าจะเปิดเซตู้นี้นี่มันคือตู้ของเราจริงๆทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเปิดตู้ของไฮเดนเยียกันดีกว่านะฮะหลังจากที่เราเปิดได้แบบ combo ไปนะผมมาดูกันว่าตู้ไฮเดนเยียเราจะเกิดแค่ไหนก็ผมยังเหลือลูกบาศก์อีก10,000นะก็จะพยายามเปิดให้ได้ไฮเดนเยียละกันขอให้เปิดได้ละกันนะฮะถ้าไม่ได้ก็เอาดาวแรกนะ <laughs> แต่ไม่อยากเอาดาวแรกอ่ะมันต้องเก็บดาวเยอะอยู่นะถ้าจะเอาดาวไปแลกไฮเดนเยียเพราะว่าเดี๋ยวต้องแลกเดี๋ยวผมยังไม่ได้ซอสพริกเลยนะผมซอสพริกของเดือนก่อนคือตู้หมดผมก็ยังไม่ได้เปิดไง <laughs> คือไม่ได้เปิดคือจะเรียกว่าไม่ได้เปิด skin ของช่วงกลางเดือนเลยก็ว่าได้นะ ดูแล้วน่าจะได้แค่ skin epic นะเพราะว่าเชลิเตอร์ไม่มานะฮะ เชลิเตอร์ไม่มา ถ้าได้สละซ้ำก็ <laughs> ได้ซ้ำจริงด้วย คำแก้วมาทำไม คำแก้วนี่ชอบเสนอหน้านะเสนอหน้าเก่งนะ เรายังเหลืออีก2ตัวก็10,000ลูกบาศก์นะผม หรือตู้นี้มันจะเกลือวะ <laughs> หรือเราควรกลับไปเปิดตู้เดิมวะ <laughs> มีความรู้สึกว่าตู้นี้โคตรเกลือเลยอ่ะไม่เป็นไรสู้ชีวิตมันต้องสู้นะผมชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ลุย โหได้อย่างมากก็ rare นะเนี่ย แต่ skin rare เหรอ อ่ะก็ถือว่าสะสมดาวนะฮะคือจริงๆก็ไม่อยากให้มันได้ rare ล้วนหรอกนะ นั่นไงขาวล้วนกับ rare หนึ่ง อันนี้ถือว่าเกลือแบบเกลือคัดๆเลยนะฮะ เค็มปัดเลย หรือเราควรจะกลับไปเปิดดอกบัว ซึ่งโอกาสออกเท่าไหร่อะโอกาสออก 0.50% นะฮะ 0.50% ส่วนตู้ไฮเดรนเยียโอกาสออก 1% กับ 2% เออเฮ้อ เยอะซะไม่มี <laughs> เยอะมาก เยอะจนน้ำตาจะไหล มันไม่มีทางได้หรอก เออ ยาก คือ ผมปกติผมเปิด skin ผมก็ไม่ค่อยหวังอะไรอยู่แล้วอะ <laughs> หวังแค่ว่าได้ skin ซ้ำแล้วก็ได้ดาวมาแลกก็พอใจแล้วนะฮะ แต่ว่า ดูทรงก็คงเกลือนะฮะ อ่ะ อย่างนี้ก็คงไปเปิดตู้ไฮเดรนเยียน่าจะดีกว่าปะ รู้สึกว่า ตู้หลังๆเริ่มเกลือละหรือตู้ไฮเดรนเยียมันเกลือวะเออตั้งแต่เปิดมาก็รู้สึกว่าตู้ไฮเดรนเยียมันเกลือมากเลยนะ คือผมเปิดตู้ไฮเดรนเยียมาเนี่ย ไม่ได้ skin แดงเลยนะ เออ ได้แต่ skin แบบอย่างมากก็ epic อะเออ ซ้ำตลอด เพปเปอรอนชิโนได้อีกแล้ว ได้มาทำไมก็ไม่รู้ ตอนนี้ 224 ดาวนะผม อ่ะ ผมจะทุ่มหาไฮเดรนเยียแล้วกัน go เอ้ย ไฟมาเปล่า ถ้าไฟมานี่มีลุ้นนะเนี่ย ไฟไม่มา ไฟไม่มา ทำไม why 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 โดดไป นี่ขนาดเอา ลูกบะเอาเม็ดเกลือแลกแล้วนะเนี่ย มันยังเกลือเลยเหรอ เกินไปปะ <laughs> ได้ซ้ำอีกละ อ่ะ ได้ skin epic ก็ถือว่าได้4ดาวนะฮะ มันก็ยังดีอ่ะ เออ ก็ยังดี คือตอนเนี้ย แลกดอกบัวเราจะเหลือดาวประมาณเท่าไหร่อ่ะ50ปะ เออ เหลือดาวประมาณ50ก็ อย่างงี้ก็เผลอๆแลกไฮเดรนเยียแล้วได้เลยได้ซ้ำนะเนี่ย โอ้งี้เกลือแน่นอนฮะ สตรอเบอรี่มาตัวเดียวงี้ ได้อย่างมากก็ rare นะ ไม่ rare ก็ epic อะต้องดูตู้ต้องดูแบบหีบด้วย แต่รอบนี้ก็ยังไม่มีเซตรอบไหนขาวล้วนนะ ก็ยังโอเคนะ เออ ขอแค่ไม่ขาวล้วนมันก็รับได้นะ เอาจริงๆ เออสำหรับผมถ้ามันไม่ขาวล้วนมันก็ยังดีอะถ้าขาวล้วนอะอันนั้นโคตรเจ็บใจเลย <laughs> ถ้าขาวล้วนอะโคตรเจ็บใจเลย อันนั้นเจ็บจี๊ด เจ็บจริง เจ็บจี๊ดนะฮะ เนี่ยได้ฟ้ามันก็ยังถือว่าได้2ดาวไง ได้ฟ้ามา3 skin ก็ได้6ดาวแล้วมันก็ไม่ดาวมันก็ไม่น้อยนะเอาจริงๆแต่ถ้าได้ตัวไฮเดนเยียมาเลยจะดีกว่านี้นะฮะ <laughs> เมื่อกี้ตาดีอ่ะมันขึ้นมาเป็น247อ่ะ เกลืออีกละ ไม่มองดาวดีกว่าการสุ่ม skin เนี่ยผมว่าไม่มองดาวอ่ะดีสุดละเพราะว่ามองดาวปุ๊บคือรู้เลยว่าเกลือแน่นอน <laughs> มองดาวฉันรู้แน่ มองดาวก็รู้ใจนะว่าเกลือแน่นอนโซเดียมมาเต็มเค็มปัด ไม่เกรงใจไตกันเลยทีเดียว ขาว1ขาว2ขาว3ขาว4แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นฟ้าอ่ะเข็มปัดปัดนะฮะ6ดาว อย่ามองดาวดีกว่าเนาะผมเอามือปิดดาวไอ้มือปิดดาวเกลือไว้ละ แต่รู้สึกว่าตู้ไฮเดนเยียเกลือจริงนะเนี่ย คือไม่ออกเลยอะไฮเดนเยียคือเล่นตัวชิบหายเลย <laughs> ก็เล่นตัวเลย นี่คืออุตส่าห์แบบมาเปิดตู้ไฮเดนเยียผมไม่หวังไฮเดนเยียแล้วเนี่ย มันจะเกลือได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ หรือแบบน้องแกจะออกโลสุดท้ายเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ได้ไหมให้เหลือลูกบาศก์ไปทำอย่างอื่นบ้างเถอะน้องนะพี่ขอหรือว่าพี่ขอนะคะหนู บูพาย เฮ้ย ผมว่าได้แลกแล้วแหละได้แลกแล้วทั้งนายทั้งบ่าวอ่ะได้แลกทั้งคู่เลยอีนายอีบ่าวปากแซบเนี่ย โอ้โหสตรอเบอรี่เสียงสั่นเลย <laughs> เสียงสั่นเลยเจออย่างงี้ <sighs> อ่ะก็ดูแล้วน่าจะเกลือนะครับผมเดี๋ยวจบโลนี้ผมว่าลูกบาศก์น่าจะหมดแล้วปะเพราะว่าเมื่อกี้เราเหลือ 3,500 เปิดโลหนึ่งมัน 1,900 ก็น่าจะไม่พอเปิดได้อีกโลหนึ่งนะ ก็น่าจะจบที่ตรงนี้แหละ โอเคไม่ได้ลุ้นอะไรนะลุ้นว่ามันจะออกฟ้ากี่ชุด ออกชุดเดียว อ่ะเหลือลูกบาศก์อยู่ 1,600 นะผมเดี๋ยวเรามานับประกอบการผลประกอบการแล้วกันจริงๆรอบนี้ไม่เกลือแล้วนะเพราะว่าได้ skin ใหม่ของป่วยเล้งกับ ด็อกเตอร์โบนท่านไอซ์มาแล้วนะผมก็ได้ดาวมาอีกเป็น261ดาวก็จริงๆตอนนี้ผมแลกไฮเดนเยียคู่ดอกบัวได้เลยด้วยซ้ำไหมเนี่ย งั้นก็แลกเลยแล้วกันนะฮะ แลกดอกบัวมาก่อนแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะเปิดไม่ได้ดอกบัวหรอกสรุปเปิดไปสรุปเปิดรอบหน้าดอกบัวแม่งออก <laughs> สรุปเปิดรอบหน้าดอกบัวแม่งออกอันนี้ไม่ฮานะ <laughs> อันนี้ขำไม่ออกนะ <laughs> อ่ะโอเคได้ดอกบัวมาแลกดอกบัวมาแล้วนะฮะ ก็ได้มาแบบวิถีคนรวยนะผม จ่าย แลกเอาสิครับ รออะไร วิถีคนรวย แลกเอาครับ ใครมันจะมาสุ่มได้ ไม่มี มันไม่ใช่กับช่องนี้ ไม่มีทาง skin rate drop rate drop น่ารักแบบนี้ มันไม่มีทางที่จะออกกับช่องเราอยู่แล้วนะผมทุกคนรู้แฟนคลับรู้เล่น เกมนี้มา ทุกคนรู้เล่นอะไรเกี่ยวกับสุ่มช่องนี้ไม่เคยมีอะไรแบบ ไม่เคยมีอะไรสมหวังเลย <laughs> อ๋อยไม่ได้กดแพ็กเกจจะซื้อจะใส่ skin ไหนดูซิโอ้โคตรสวยนะฮะ อลังการชิบหาย <laughs> อลังการชิบหาย แต่ล็อบบี้ลูกเล่นน้อยไปหน่อยแฮะ มีแค่นี้เหรอ ลูกเล่นล็อบบี้มีกดแล้วก็เป็นแบบดอกบัวขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ คือมันสวยอะแต่ลูกเล่นมันน้อยอยู่นะ อะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่าได้ skin legendary มาแล้วเนาะหลังจากที่เกลือมาหลายดอกนะ ก็ อย่างว่าเกมนี้มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือสุ่มยังไงมันก็มีการันตีให้นะฮะ <laughs> ไม่เหมือนบางเกมสุ่มไม่ออกสักอย่าง อ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
แน่ๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ